ตอนนี้ DR กำลังเข้าสู่ยุคใหม่แล้วนะครับ เทรดได้ทั้งกลางวันและกลางคืน ขยายโอกาสลงทุนในหุ้นต่างประเทศ ผ่านตลาดหลักทรัพย์ไทยด้วยบัญชีหุ้นไทยที่คุณมีอยู่แล้ว ตั้งแต่ 6 พฤษภาคมนี้เป็นต้นไปนะครับ DR เนี่ยก็จะเปิดเทรดทั้งรอบกลางวันตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึงบ่าย 4 โมงครึ่งนะครับ ครอบคลุมหุ้นจากเอเชีย และรอบกลางคืนตั้งแต่ 1 ทุ่มจนถึงตี 3ครอบคลุมหุ้นทั้งยุโรปและอเมริกา ใช้บัญชีหุ้นไทยที่คุณมีอยู่แล้ว ไม่ต้องเปิดบัญชีใหม่ เทรดได้ทุกประเภทบัญชี ไม่ว่าจะเป็น Cash หรือ Cash Balance ง่ายครบจบในบัญชีเดียว DRX เดิมจะถูกเปลี่ยนเป็น DR ใหม่โดยอัตโนมัตินะครับ เช่น AAPL 80X นะครับ ซึ่งเป็นหุ้นของ Apple นะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็น AAPL 80 เหมือนกับหุ้น BABA 80 ที่คุณคุ้นเคยนะครับ คุณไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ เงินคงเหลือจะถูกโอนไปให้เอง ถ้าไม่ต้องการเปลี่ยนเนี่ยนักลงทุนสามารถขาย DRX เดิมได้ถึงวันที่ 2 พฤษภาคมนี้ หน่วยลงทุนและมูลค่าลงทุนของคุณยังเหมือนเดิมนะครับ แม้จะมีเศษหน่วย ระบบก็ยังจัดการให้โดยอัตโนมัติ ไม่ต้องกังวลอะไรครับคำสั่งซื้อขาย DRX เดิมจะถูกยกเลิกหลังวันเสาร์ที่ 3 พฤษภาคม และสามารถส่งคำสั่งซื้อขาย DR ใหม่ได้ ตั้งแต่ 6 พฤษภาคมนี้เป็นต้นไป ผ่านบัญชีหุ้นไทยแบบปกติ วันที่ 30 เมษายนนะครับ ถอนเงินได้วันสุดท้ายก่อน 5 โมงเย็น วันที่ 3 พฤษภาคม ซื้อขาย DRX ได้ถึงตี 4 วันที่ 6 พฤษภาเริ่มเทรด DR ใหม่ เทรดได้ทั้งกลางวันและกลางคืน